มารู้จักสหพันธ์กีฬาคนพิการแห่งอาเซียนหรือ ASEAN Para Sports Federation เอ พี เอส เอฟ กันค่ะ ก็เป็นองค์กรบริหารนานาชาตินะคะ ที่กำกับดูแลการจัดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งอาเซียนทุกๆ สอง ปี ต่อจากการแข่งขันซีเกมส์ค่ะ ปัจจุบันมีพลตรีโอสถภาวิไลเป็นประธานสหพันธ์กีฬาคนพิการแห่งอาเซียนค่ะ และมีพันเอกหญิง Dr.Wandee Tosuwan เป็นเลขาธิการสหพันธ์กีฬาคนพิการแห่งอาเซียนค่ะ นับว่าเป็นชาวไทยคณะแรกนะคะ ที่ได้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญในภูมิภาคอาเซียนในการบริหารจัดการกีฬาให้กับคนพิการใน สิบ ประเทศค่ะ สิบ ประเทศได้แก่ บรูไนดารุสลาม กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ ไทย สิงคโปร์ เวียดนาม และเราก็มีติมอร์เลสเต้ด้วยค่ะ ล่าสุดประเทศอินโดนีเซียได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งอาเซียนครั้งที่ สิบเอ็ด แทนประเทศเวียดนาม ณ เมืองสุรากาตาหรือโซโล สาธารณรัฐอินโดนีเซีย กีฬาที่จะแข่งขันมีจำนวน สิบสี่ กีฬาค่ะ ได้แก่กรีฑา ยิงธนู แบดมินตัน บ็อกเซีย ซีพีฟุตบอล หมากรุก โกลบอล ยูโด พาราพาวเวอร์ลิฟติ้ง พาราว่ายน้ำ เทเบิลเทนนิส วีลแชร์เทนนิส วอลเลย์บอลนั่ง และบาสเกตบอลวีลแชร์ค่ะ เรามาส่งกำลังใจให้นักกีฬาคนพิการแห่งอาเซียนกันนะคะ สู้ๆนะคะ